กลับมาแล้วกูรูครูเสือนี่เลยนี่เลย วัตถุดิบของเราวันนี้ เกลือสมุทรนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาเกลือสมุทรเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งของอาหารของเราในวันนี้นะครับดูซิว่าเราจะไปทำอะไรกันไปดูกันในคลิป เกลือเราก็ได้มาแล้ว ต่อไปนะครับอันนี้เป็นวัตถุดิบของเรานะครับในบ่อนี่เองนะครับปลาเห็ดโคนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาปลาเห็ดโคนเนี่ยไปทำ ปลาเห็ดโคนแดดเดียวนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะขอดเกล็ดนะครับเอาไส้ออกแล้วก็ถึงขั้นตอนการแช่น้ำเกลือแล้วก็ไปตากแดดนะครับไปดูกันนะครับเห็ดโคนของเราตัวก็ไม่ได้ใหญ่นะครับเห็ดโคนของเราตัวเล็กๆนะฮะถ้าตัวใหญ่เราจะไปทำกับเมนูอย่างอื่นนะครับกับข้าวอย่างอื่นนะฮะแต่อันนี้เห็ดโคนตัวเล็กนะครับ ไม่ยากเลยนะครับขอดเกล็ดนะครับผมแล้วก็ผ่าท้องเอาไส้ออกส่วนหัวไม่เอาออกนะครับผมพอไปตากแดดเดียวแล้วรับรองเอาไปทอดนี่ที่อร่อยที่สุดนะครับนี่เลยหัวนี่เลยกุ๊บกับกุ๊บกับเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนะครับตอนนี้แม่บุญของเราก็ผ่าท้องผ่าผ่าท้องปลาออกแล้วนะฮะผ่าท้องปลาออกแล้วนะฮะนี่อ่าโอเค อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่าปลาเห็ดโคนของเราก็ ผ่าท้องเรียบร้อยแล้วนะครับมาซาวนะครับเอาเกล็ดออกนะเผื่อมันมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยติดอยู่นะครับซาวซาวออกไป เกลือของเรานะครับที่ไปเอามาจากยุ้งเกลือเมื่อกี้นี้นะฮะใส่ลงไปในน้ำเลยครับผม อ่าเกลือมันจะเป็นเกลือเม็ดละลายยากหน่อยนะฮะ อ่านี่เกลือค้างปีนะครับ เป็นเกลือค้างปีนะครับถ้าเป็นเกลือใหม่มันจะขมนะครับผมเพราะว่าดองปลาหรือทำอะไรก็จะไม่อร่อยนะฮะมันดองปลาก็ยังเน่าเลยนะฮะอันนี้ความรู้เก็บเก็บเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเกลือของเราก็ละลายไปบางส่วนแล้วนะฮะใส่ปลาเห็ดโคนลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับกับน้ำเกลือนะฮะ ทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณสักสิบนาทีนะครับสิบถึงสิบห้านาทีเค็มมากเค็มน้อยนะครับผมทิ้งไว้อย่างนี้นะครับประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะครับทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาปลานี้ไปตากนะครับปลาของเราก็แช่น้ำเกลือไว้ประมาณสิบถึงสิบห้านาทีที่บอกนะฮะขั้นตอนต่อไปนี่เลยเรียงตากเลย เรียงตากเลยครับ เดี๋ยว บ่ายๆเย็นๆนะฮะพอพอปลามันเริ่มแห้งเดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะครับแดดดีจริงๆแดดดีจริงๆปลาเห็ดโคนของเราก็ แห้งแล้วนะครับแต่ไม่ถึงกับแห้งแกรกนะฮะพอที่จะมีเนื้อมีหนังให้เราทานนะครับไม่งั้นก็จะไม่เป็นปลาเห็ดโคนแดดเดียวนะฮะ แดดบ้านเราแรงนะครับผมฝนไม่ตกวันนี้รอดรอดตัวไป ครึ่งแดดก็พอที่จะทานได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปทอดกันนะครับแล้วเราไปชิมรสชาติกันว่าเป็นยังไงนะครับน้ำมันร้อนปุ๊บใส่ลงไปเลยโอ้โหดังชูชาชูชา อ่า โอ้เห็ดโคนเห็ดโคนนะครับ เปิดหมดเลยนะ เอานะ ใครกินรสชาติแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับ ของผมชอบกรอบๆนะฮะ ก็ทอดให้เกรียมๆหน่อยนะครับ นี่ นะฮะจะทานเปล่าๆก็กระไรอยู่ น้ำจิ้มแม่บุญนนทบุรีนะฮะ นี่ ปลาเห็ดโคนใส่ลงไปเลยครับ ที่บอกว่าหัวนี่อร่อยมากลองดูนะครับ อือหือ
ดังกรอบเลย
อือหือ หยุดไม่อยู่ อือหือ อือหือ บอกไว้เลยครับ ว่าเด็ดนะฮะ ปลาเห็ดโคนแดดเดียวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไปด้วยกันได้ครับผม หรือว่าใครชอบน้ำพริกเผาก็ทานกับน้ำพริกเผาก็ได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กูรูครูเสือด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ กับปลาเห็ดโคนนะครับ แล้วติดตามกันในคลิปหน้าว่าเรามีอะไรให้ทานนะครับผมไปก่อนนะครับ